สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่10ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีมังกรก็คือแพะ ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี ซื่อตรงและเป็นนักปฏิบัติด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมากพวกเขาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพและทุ่มเทให้กับความสำเร็จชาวราศีมังกรมีความเป็นมืออาชีพพร้อมทั้งสามารถรักษาคุณค่าดั้งเดิมไว้ได้ชาวราศีมังกรเป็นนักปฏิบัตินะครับและเป็นจักรราศีที่ขึ้นชื่อว่ามีความจริงจังมากที่สุดเป็นราศีที่รักอิสระซึ่งสามารถสร้างความก้าวหน้าได้ทั้งระดับบุคคลและในระดับธุรกิจนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ในคลิปนี้อาจารย์ก็มาทำคลิป ภาพรวมของชาวราศีมังกรในครึ่งปีหลังนะครับ ว่าพวกท่านนั้นจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่าการทำนายทายทักแบบนี้นะครับเป็นการทำคลิปโดยทั่วไปนะครับไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ตรงบ้างนะครับยังไงขอให้รับฟังรับแต่พลังงานดีๆเข้าไปนะครับ ชาวราศีมังกรนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่14มกราคมถึง12กุมภาพันธ์นะครับ ดวงในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่ โอกาสต่างๆจะเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายเลยนะครับ เนื่องจากหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านได้ทำได้เริ่มไปแล้วนะครับกำลังไปได้ด้วยดี หลายสิ่งได้ทดสอบและได้รู้ว่าอันไหนชอบอันไหนไม่ชอบนะครับ เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะเต็มไปด้วยความรู้สึกในด้านของอารมณ์และความซาบซึ้งต่างๆนะครับ เรามาดูในเรื่องของการงานของท่านนะครับ ในด้านการงานของท่านในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ผลงานจะออกมาอย่างเขาเรียกว่าเฉียบคมเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรนะครับก็จะมีความก้าวหน้าก็จะมีความล้ำหน้าก้าวหน้ากว่าใครๆนะครับเห็นได้ชัดเจนเลย มีความเป็นผู้นำสูงมากนะครับ สำหรับท่านที่มีการลงทุนลงแรงไว้แล้วนะครับค่อนข้างที่จะได้ผลตอบแทนกลับมาให้ท่านได้ยิ้มได้ชื่นอกชื่นใจเลยทีเดียวนะครับ แถมท่านนั้นยังจะได้รับโอกาสดีๆในการที่จะหาเงินหรือสร้างสรรค์ผลงานที่ดีๆออกสู่สายตานะครับ เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินการทองนะครับ ในด้านของการเงินชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เงินทองโชคลาภจะได้มาจากความเชื่อความศรัทธาของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะครับที่จะนำท่านทำงานสร้างผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องแถมเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับท่านนั้นถึงแม้ว่าจะมีเขาเรียกว่ามีโชคในเรื่องของการเงินหาเงินได้คล่องมือแต่ท่านก็จะมีความวุ่นวายในการจัดการในเรื่องของเงินเงินทองทองที่ไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่พึงระวังคือท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของคารมคมคลายเขาเรียกว่าผู้ที่เข้ามาใกล้ท่านที่จะมาหวังผลประโยชน์จากตัวท่านนะครับเข้ามาด้วยความพูดจาหวานล้อมพูดจาสุภาพอ่อนหวานนะครับ แต่เนื่องด้วยชาวมังกรนั้นเจ็บมาเยอะโดนหลอกมาเยอะนะครับท่านก็จะมีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันในด้านนี้ค่อนข้างสูงอยู่นะครับยังไงก็ให้ยึดหลักช่วยตัวเองไว้ก่อนนะครับมีเหลือมีมากพอที่จะช่วยคนอื่นก็ค่อยช่วยนะครับและระวังไม่ให้ใครหยิบยืมเงินก้อนนะครับถ้าช่วยได้ก็ช่วยเล็กน้อยนะครับท่านก็จะไม่เดือดเนื้อร้อนตัวนะครับ เรามาต่อกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นยังมีมุมหัวใจที่ลึกเกินกว่าใครจะเข้าถึงจะเข้ามา เข้าใจในความรู้สึกตรงนั้นได้นะครับ สิ่งที่พึงระวังคือ อย่าเผลอใจไปแอบชอบคนที่เขามีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ท่านนั้นเรียกได้ว่าคิดไปเองฝ่ายเดียวนะครับแอบชอบเขาแต่เขาไม่ได้ชอบเรานั่นเองนะครับและสำหรับคนที่มีคู่นั้นอาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นนะครับ จึงทำให้คนรักคู่ครองของท่านนั้นตามอารมณ์ของท่านไม่ค่อยจะทันนะครับ อาจนำมาซึ่งมีปากเสียงกันในครอบครัวได้นะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีมังกรอธิบายเหตุผลต่างๆให้กับคนรักคู่ครองให้เข้าใจนะครับ เชื่อว่าคนรักพร้อมที่จะเข้าใจตัวท่านนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ ชาวราศีมังกร เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพของท่านนะครับ ในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ จากการเดินทาง หรือความประมาท ขาดสตินะครับ การขับรถเร็ว การประมาทอะไรต่างๆนะครับ ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆนะครับ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ เช่น เมาไม่ขับนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ทางเดินหายใจเกี่ยวกับปอดนะครับ โดยเฉพาะโรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในช่วงนี้นะครับ อย่าประมาทให้ท่านนั้นดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ นี่ก็คือดวงภาพรวมในครึ่งปีหลังของชาวราศีมังกรนะครับสำหรับ ชาวราศีมังกรท่านใดนะครับ หากมีโอกาสได้เข้ามารับฟังนะครับ ฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์รู้สึกว่าดีต่อใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ ให้ชาวมังกร ชาวราศีเดียวกับท่านนะครับ ได้มีโอกาสรับชมรับฟังเพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์กับตัวเขานะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านและราศีอื่นๆนะครับ ให้จงมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคร้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ